ชีวิตตอนนี้คืออยากให้ทุกคนมองเห็นความงามในชีวิตแม้แต่ตัวเราเองด้วยว่าอะไรที่แบบมีความสุขและเราสามารถไปต่อได้ในชีวิต รู้สึกยากมากในการที่แบบจะบำบัดยังไงเพราะว่าไม่ตัวเองไม่เคยมีประสบการณ์ในการสอนแล้วคือการที่แบบทำงานกับ เด็กดาวเป็นประสบการณ์ใหม่มาก เราเห็นตั้งแต่ปีแรกๆว่าน้องโดน makeup แล้ว inner น้องเปลี่ยนเลย
อืม
แล้วก็เลย มาเรียนสอนแต่งหน้าดีกว่า ก่อนที่จะเชิญเขามาสอนเนี่ยเขาก็ ไม่รู้ตัวเองนะว่าเหมือนชีวิตคนกลางคืนเนี่ยจะสามารถมาทำประโยชน์อะไรให้สังคมแบบนี้ได้เหมือนกัน บางคนคือร้องไห้เลย จากพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็จะนึกถึงเหมือนแบบเป็นพ่อแม่เขาไปอีกคนหนึ่ง
ถ้าให้นิยามคุณปุยชีวิตตอนนี้ เราสวมหมวกอะไรบ้างคะ
จริงๆชีวิตตอนนี้ คืออยากให้ทุกคนมองเห็นความงามในชีวิตแม้แต่ตัวเราเองด้วยว่าอะไรที่แบบมีความสุขและเราสามารถไปต่อได้ในชีวิต
เดี๋ยวนะนึกว่าจะตอบเป็นอาชีพ
<laughs> ก็คือจริงๆใช่
ว้าวอยากให้ทุกคนเห็นความงาม อืม
เหมือนทุกวันนี้คือเป็นอาจารย์ด้วยแต่ว่าเป็นอาจารย์ก็คือ
อืม
สอนศิลปะแหละหรือว่าบางทีเราทำธุรกิจอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เหมือนต้องหาว่าสิ่งที่เราจะไปหรือโกของเราที่แบบเรารู้สึกว่า happy ที่เราจะไปด้วยคืออะไร
ซึ่งในธุรกิจที่คุณปุยทำก็คือการทำให้คนเห็นความงาม
ใช่
อย่างนั้นถูกไหมคะ
ส่วนใหญ่จะทำ media เอาจริงๆเรียนจบจากนิเทศก็คือ
อ่า
ที่จะได้เงินก็คือ media แต่ว่าสิ่งที่จะขายลูกค้าได้คือเราจะทำสิ่งเนี้ยทำไม คือนอกจากความคุ้มทุนอย่างเงี้ย การที่จะทำให้ลูกค้าซื้อคือแสดงว่าเขาจะต้องแบบ appreciate กับสิ่งนั้น
อยากให้เล่าตัวอย่างให้ฟังนิดนึงเออเกดสนใจเรื่องนี้
อย่าง marketing อย่างโฆษณาทั่วไปอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามันมีโฆษณาขึ้นมาเยอะแยะมากเลยแต่ว่าบางทีเราก็รู้สึกไม่ได้สนใจแม้แต่
อืม
print ad อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็จะเปิดข้ามไป
ค่ะ
เราจะดูสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกเอ๊ะอะไรนะเราน่าสนใจ
อืม
สิ่งนั้นแหละคือรู้สึกว่านั่นเป็นสิ่งที่แบบ กระตุ้นอะไรในชีวิตเราของเราละ แล้วหน้าที่ ของคนทำโฆษณาก็คือเราต้องหามุมมองอะไรที่มาตอบสนองความต้องการของเรา
ซึ่งตอนนี้คุณปุยเป็นเหมือน production house เหรอคะในการทำโฆษณา
ใช่ครับ ใช่
อ่า
แต่ก็จะมีความแบบเป็นแฟชั่นมากขึ้นด้วยความที่เราเป็นช่างภาพแฟชั่นมาก่อน
อืม
บางทีคนก็จะชอบอะไรที่แบบอุ้ยดู art จังมีความแฟชั่นจังแต่ว่าบางทีคนก็ไม่รู้แฟชั่นคืออะไร
อืม
แต่จริงๆมันก็ไม่จำเป็นต้องรู้แต่แสดงว่าเขาอะชอบอะไรที่รู้สึกว่ามันแบบ
อืม
escape จากชีวิตปกติธรรมดาของเขา
อือฮึ
เราก็ใช้ว่าอะไรที่เราเป็นความสามารถของเราแล้วมันกระตุ้นแบบต่อมเอะของเขาได้อย่างเงี้ย
สมมติงานชิ้นหนึ่งไม่รู้ยกตัวอย่างสักงานได้ไหมอยากเห็นมุมที่คุณปุยตีความสินค้านั้นออกมาแล้วเราเลือกเล่าจากมุม insight ไหนหรือแง่ไหนอะที่กระตุ้นต่อมเอะ
คือ งานที่ ค่อนข้างจะดังของผมก็คือทำโปสเตอร์ The Face Thailand
อ
ในเฉพาะซีซั่น 3ถ้าจำได้ก็คือจะเป็นแบบพี่ลูกเกดคริสอะไรอย่างเงี้ยพี่
ืม อืม อืม
บีอยู่ในวงล้อเดียวกันอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นกระโปรงสะบัดอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า
คือคนก็จะเอะว่าทำไม คือมันมีความกระเทยจัง
เออ
<laughs> แล้วมันจะเป็นฟอร์มที่กลมๆดีอย่างเงี้ยอันนี้คือตั้งใจ
อ่าเห็นภาพเห็นภาพเพราะมันจะเป็นโปสเตอร์ที่เห็นเราเอะแต่มันเก็ตว่ามันเอะความสวยความตะลึงว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่า อ่า ใช่กระโปรงมันใหญ่ไงก็แบบเล่นใหญ่ <laughs> อย่าปล่อยกระเทยมากับผ้า
จากชีวิตช่างภาพซึ่งโลกของช่างภาพก็จะมีการถ่ายภาพอะไรต่างๆทั่วไปแต่เกดเห็นความเป็นคุณปุยที่ initiate โครงการใหม่ๆเยอะนะมีโครงการอะไรบ้างคะที่
ครับ โห
เราได้ทำมา
ตอนนี้คือเริ่มมาจากโครงการบริจาคเลือดสุนัขก่อนทำมาหาบ้าน
อันนั้น อันจุดเริ่มต้นอันนั้นยังไงนะ
คือว่าเลี้ยงโกลเด้นแล้วโกลเด้นเป็นพยาธิเม็ดเลือดตาย
อ๋อ
แล้วกว่าที่เราจะไปหาแบบ donor ที่แบบมาบริจาคเลือดให้สุนัขเรารู้สึกว่าทำไมมันยากจังอะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นคนรักหมาแล้วเราก็เห็นหมาเราตายต่อหน้าเรารู้สึกว่ามันก็ต้องมีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ อืม อืมอืมอืม
ก็เลยไปติดต่อโรงพยาบาลเกษตรว่าเราอยากทำแคมเปญนี้ หนึ่งให้คนเกิด awareness ว่าจริงๆสุนัขสามารถบริจาคเลือดได้ด้วยนะเพราะว่าจริงๆ คลังเลือดของสุนัขเนี่ยขาดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว อันที่สองคือทำ
อ๋อ
list ไปเลยว่าตัวไหนเป็น donor ได้บ้างอย่างเงี้ย
โอ้ตอนนั้นคุณปุยสื่อสารยังไงคะให้คนได้มาบริจาคมากขึ้น
ทำเพจครับทำเป็นเพจแล้วก็สื่อสารจากช่องทางของเราด้วย
อื ม อืมอืมอืม
แต่ตอนนั้นคือจริงๆสุนัขเขาอายุแบบค่อนข้างแบบไม่ได้ยาวมากแต่ช่วงที่ทำก็คือคนติดต่อมาแบบเยอะตลอด
อืม อื
แล้วก็บางทีแบบเราจะตายแล้วค่ะ
ม
<laughs> แล้วแบบโทรมาตอนตีสอง
<laughs> ซึ่งไม่ได้ใช้ความรู้ด้านช่างภาพหรือสไตลิสต์อะไรของเราไหมคะ
คือเราทำเป็นแคมเปญออกไปก่อน
อ่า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 อา
ก็จะรู้จักเพื่อนในวงการเยอะก็คือเอาคนดังๆมาถ่ายเป็นแบบแล้วเขาก็ช่วยแชร์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ในความน่ารักของสุนัขมันก็จะทำให้ความเป็นไวรัลนิดนึง
อืม
แต่พอสุนัขรุ่นนั้นตายก็ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่ามันก็ใช้เวลา
อื
ก็เลยมาทำโครงการหมาหาบ้านดีกว่า
ม เป็นยังไงคะ
คือจริงๆสุนัขที่ตายอ่ะก็คือเป็นสุนัขที่เอามาจากบางกอกโพสต์จะเป็นแบบ เป็นตัวหมาหาบ้าน
อ
อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเอาโครงการเนี้ย
ืม
มาตั้งขึ้นดีกว่าแล้วก็ช่วยสุนัขหาบ้าน
อืม อือฮึ
ครับ
เหมือนมีความเป็น volunteer เนาะในการเข้าไปช่วยทำช่วยสร้าง
ใช่
ต่างๆเพื่อสังคม
แล้วก็ พอรุ่นนั้นเขารับหมด
อาค่ะ
จนบางคนไอ้บางตัวเป็นแบบสุนัขกู้ภัยเป็น rescue dog อะไรเงี้ย
โอ้โฮเหมือนเปลี่ยนชีวิตน้องหมาเหมือนกันอืม
ใช่คือจากหมาข้างถนนวันหนึ่งมากลายเป็นแบบสุนัขกู้ภัยอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากให้คนเห็นประโยชน์ว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งหมาเนี่ยมันสามารถทำประโยชน์ได้เยอะแยะโดยที่ไม่ต้องเป็นแบบหมาซื้อก็ได้
อื ม อืม
ก็เลยอยากเอาสุนัขที่เคยอยู่ในโครงการเนี่ย มาช่วยทำให้เกิดประโยชน์อะไรแบบมาช่วยบำบัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยไปติดต่อ change.org ว่ามาบำบัดอะไรดี
อืม
ก็เลยมาเจอกลุ่มกับเด็กดาวน์ซินโดรม
ค่ะ
ครับ
เลยดึงเหมือนสุนัขมาช่วยบำบัดน้องๆที่เป็นดาวน์ซินโดรม
ใช่ ใช่ครับ
ตอนแรกคุณปุยบอกเกดว่าเป็นคน introvert
Introvert
แต่ สิ่งที่ทำเหมือนก็สนุกกับการเข้าไปจอยหรือสร้างโครงการต่างๆเพื่อช่วยเหลือเพื่อแก้ปัญหาตัวเองด้วยเนาะแล้วก็ให้กับสังคมด้วย
ใช่ครับ มันก็เหมือนเป็นการ เราดีที่ว่าเราเป็นช่างภาพดังนั้นมันสามารถลิงก์ชุมชนต่างๆด้วยภาพของเราได้
อืม ทีนี้พอได้มาทำโครงการกับน้องๆดาวน์ซินโดรมแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
คือปีแรกคือรู้สึกยากมากในการที่แบบจะบำบัดยังไงเพราะว่าไม่ตัวเองไม่เคยมีประสบการณ์ในการสอนแล้วคือการที่แบบทำงานกับ
อ่า
เด็กดาวเป็นประสบการณ์ใหม่มากเราก็รู้สึกว่า ตอนแรกจะไปหาแบบคณะจิตวิทยาก่อนแบบคนที่เขาทำอาชาบำบัดเขาบอกมันไม่มี
อืม
paper อะไรที่แบบรองรับว่าแบบจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยขึ้นเราก็ถ้ารอ paper มันจะต้องยากแน่นอนเลยก็คือพาหมาลาก
เออ
หมาไปหาเด็กเลย
อ่า
แล้วก็ไปเจอสมาคมผู้ปกครองผู้พิการทางสติปัญญาแล้วก็บอก
อ่า
ขอลองทำเวิร์กช็อปนี้ก่อนได้ไหมว่าแบบ พาเด็กมาทำงานกับสุนัขครับ คือก็ทำไปเรื่อยๆก็เลยจนเกิดโครงการที่อยู่ในปัจจุบันคือในเพจชื่อว่า Down Syndrome Hero
ดาวน์ซินโดรมฮีโร่
Thailand ใช่ อันนี้คือเป็นผลพวงที่ได้รับ
อ๋อ
จากการทำเวิร์กช็อป
ค่ะ
พอบำบัดปุ๊บบางคน น้องๆบางคนพูดไม่ได้มาก่อน เพราะว่า
อืม
มีบางคนที่เขาเคยโดนสุนัขกัดมาก่อนแล้วก็เป็นปมในจิตใจของเขา
อ๋อ อืม
พอเขาได้รับการแบบ คุ้นเคยใกล้ชิดกับสุนัขแล้วเขาแบบปลดล็อกทางจิตใจเขาไม่กลัวหมาแล้วปีต่อมาเขาพูดได้เลย
อืม
แล้ว
เหมือนก็เข้าไปช่วยเคลียร์แก้ปมบางอย่างของเขา
ใช่แก้ปมปุ๊บแล้วก็ อยากทำแบบแคมเปญเวิร์กช็อปนี้ขึ้นมาก็เลยทำแคมภาพแคมเปญแรกก็คือมีเด็กสุนัขแล้วก็นางแบบที่เป็นแบบเซเลบริตี้อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
LGBT ด้วยผู้หญิงด้วยอย่างเงี้ย
อือฮึ
ระหว่างที่ทำแคมเปญนั้นนะมันก็จะเกิดไวรัลว่าอยู่ดีๆน้องโพสต์ได้
อืม
พอน้องโดน makeup โดนเครื่องสำอางแล้วน้องชอบแล้วน้องก็คือโพสต์ได้เลย
อ๋อคือเหมือนให้ทำท่าอะไรน้อง
ก็คือเป็นแบบซูเปอร์โมเดลเลย
อุ้ยเหรอคะ
ใช่ มันก็เลยเป็นไวรัลใน
อ๋อ
Facebook
อ๋อ
พร้อมๆกับหมา
ค่ะ
ก็เลยทำเราก็เริ่มรู้ละแสดงว่าเด็กชอบแฟชั่น
อืม
พอปีที่สองที่สามปีโครงการนี้ทำมา7 ปีแล้วนะครับ
อือหือ
พอปีที่สองที่สามเรารู้แล้วว่าเด็กชอบแฟชั่นก็คือ มุ่งไปเลยว่าเป็นโครงการศิลปะและแฟชั่นสำหรับเด็ก
มีเคสที่คุณปุยสอนเป็นคลาสจัดคลาสแต่งหน้า
ครับ
เราเชิญพี่ๆที่เป็น drag queen มาสอนน้อง
ใช่ครับครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงแล้วทำไมถึงเชิญ drag queen ทำไมไม่เชิญแบบ makeup artist หรือคน influencer ทั่วไปมาแต่งอะคะ
จริงๆเชิญมาแล้วก็คืออย่างที่บอกว่าเราเห็นตั้งแต่ปีแรกๆว่าน้องโดน
อืม
makeup แล้ว inner น้องเปลี่ยนเลย <laughs> เราก็เลยว่าเออมาเรียนสอนแต่งหน้าดีกว่า
อืม อือฮึ
ทีนี้เราก็เลยไปชวนอินฟลูเอนเซอร์แต่งหน้า ทุกคนมาแล้วบางคนก็จะไม่กล้าแต่งน้องเยอะก็เป็น natural look ใสๆน่ารักดีกว่าไหมอย่างเงี้ย
อ่า
น้องก็ได้ค่ะได้ค่ะแต่พอแบบ
ค่ะ
ถ่ายแคมเปญแล้วมันจะต้องแต่งแฟชั่นมากขึ้นน้องรู้สึกถึง
อืม
inner เยอะขึ้น
อืม
ก็เลยรู้สึกอ๋อแสดงว่า นางชอบแต่งแบบจัดๆปีต่อมาก็คือเป็น
<laughs>
drag queen ไปเลยแล้วน้องดีใจมากอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เวลาน้องไปออกงานที่ไหนก็คือจ้างช่างแต่งหน้าที่เป็น drag queen ไปแต่งเลย
โหเราเห็นว่าโครงการนี้มันเปลี่ยนใครยังไงบ้างคะ
ใช่ เปลี่ยนเราหรือเปลี่ยนมุมมองกันอ๋อเด็กฟ้าขนาดนี้เลยเหรออย่างเงี้ย
<laughs> อ่าอ่า
เหมือนก็เป็นการเรียนรู้กันไปอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ใช่เพราะว่า แม้แต่ตัว drag queen เองอะคือ ก่อนที่จะเชิญเขามาสอนเนี่ยเขาก็ ไม่รู้ตัวเองนะว่าเหมือนชีวิตคนกลางคืนเนี่ยจะสามารถมาทำประโยชน์อะไรให้สังคมแบบนี้ได้เหมือนกัน บางคนคือร้องไห้เลย
อืม อ
คือเคยเชิญคุณแองเจเล่อานันต์มาแล้วร้องไห้ว่า
ืม
เหมือนแบบ
อ๋อ
ไม่เคยคิดว่า ให้คนกลางคืนอย่างเขาเขาจะมีคุณค่ามาทำอะไรอย่างนี้ได้
อื
แต่ตัวเด็กก็คือเด็กเขาก็ชอบไงก็คือแบบมันเหมือนเป็นการที่แบบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ม อืมคือเด็กก็ happy ได้ปลดปล่อยหรือ
happy มาก
happy มากพี่ๆก็ happy เหมือนได้เติมเต็มกันรักกันเนาะ
ใช่
มีน้องๆที่มาเข้าร่วมกิจกรรมทุกๆปีคือ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นเราเห็นการเติบโตเขายังไงบ้างคะ
มันเติบโตทั้งพัฒนาการเขา เช่นบางคนเนี่ยปีแรกๆอ่ะพูดไม่รู้เรื่อง
อืม
ปีที่สองมาแบบ เรียนรู้แล้วว่าจะทำอะไร
อืมอืมอืม
ปีที่สามมากลายเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์ไปเลย คือเขา TikTok เองอะไรอย่างเงี้ย
โห
แม้แต่ปีนี้ก็คือมีคนหนึ่ง มาเดือนแรกใช่ไหมครับ
ค่ะ
พูดได้แค่คำเดียว
อืม
พูดคำว่ากอและกอและแต่ว่าเขาจะมีอารมณ์ต่างกันต่างกันแต่พอพูดได้ไปได้แค่คำเดียว
อืม
พอแบบพอเดือนที่ห้าอย่างเงี้ยเข้ามาสวัสดีครับเฮีย
โหก็คือพูดได้เลย
อันนี้คือพัฒนาการใช่เพราะว่าเขาได้เจอเพื่อนแล้วเขารู้สึกว่า เหมือนแบบ ได้กล้าทำในสิ่งที่เขาอยากทำเหมือนเป็น safe zone ให้เขา อันนี้คือในส่วนของพัฒนาการส่วนในของจำนวนคือปีแรกเราทำอยู่ที่400คนกับสมาคม
อือฮึ เยอะมากเลยอ่ะ
ซึ่งปีนี้มี15,000คนทั่วประเทศ
โหเราจัดเวิร์กช็อปให้เด็ก หลายๆครั้ง 15,000 คน
คือจะมี shelter ตามจังหวัดต่างๆและศูนย์ต่างๆคือปีที่แล้วก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เรา duplicate workshop ก็คือ copy workshop นะไปทำที่ต่างๆด้วย
อื
แต่ปีนี้ก็คือ
ม
ให้ shelter ต่างๆตามแต่ละภาคอย่างเงี้ยคัดเลือกเด็ก10คนของภาคมาทำแต่ละเวิร์กช็อป
อืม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  ค่ะ อ๋อ
ก็คือก็จะมี50คนจาก
อืม
5ภาคจากทั่วประเทศ
อืม
แล้วแต่ละเวิร์กช็อปมี6เวิร์กช็อปก็คือใช้เด็กไม่ซ้ำกัน เพราะว่าต้องให้โอกาสใช่
ยิ่งใหญ่มากอ่ะ เออเกดกำลังนึกภาพว่าเวลาเราทำงานเหมือนจิตอาสาหรือช่วยคนนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าเป็นส่วนตัวเกดเองนะเกดจะทำได้ อย่างมากคือ 4-5 ปีบางทีเราก็เบื่อเราก็เหนื่อยหรืองานเรายุ่ง่
ใช
แต่ของคุณปุยเหมือนยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจาก400เป็นเนี่ยปีที่7เป็น 15,000 อะไร
เหนื่อยมาก เหนื่อยมากจริง
เห็นไหม เราทั้งที่เราพูดเหนื่อยมากอะแต่อะไรที่ทำให้เราไปต่อแล้วทำให้โครงการมันยิ่งเติบโตขึ้นขนาดนี้อะค่ะ
เหนื่อยมาก เหมือนเราเห็นพัฒนาการที่ชัดเจนของเขาด้วยทั้งตัวเขาแล้วก็ความสัมพันธ์ของครอบครัวพอครอบครัวเขาเห็นปุ๊บอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เรารู้สึกว่าต้องเป็นเราทำแล้วล่ะเพราะว่าคนอื่นก็อาจจะไม่ทำ
อื
แต่ว่าครอบครัวชุมชนต้องเข้มแข็งด้วยเพราะว่าอย่างเวลาเราไม่ว่างอย่างเงี้ยก็คือ
ม อืม ค่ะ
กลุ่มผู้ปกครองเขาก็จะมาช่วยเราหมดว่าอยากช่วยเขียนโครงการใช่ไหมคะอยากเขียนหาสปอนเซอร์อะไรหรือว่ามีเจ้าหน้าที่ดูแลเวิร์กช็อปแล้วหรือยังหรือว่ามีคนทำโครงการใบเสร็จอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็คือมีแผนกช่วยทำ
อืม โห
หมดแม้แต่ live stream อย่างเงี้ยมาช่วย
ทั้งหมดที่คุณปุยทำคือไม่ได้มีญาติหรือหลานหรือใครที่เป็น
ไม่ได้เป็นเลย
ดาวน์ซินโดรมหรืออะไรเลย
ใช่ คือมันเริ่มมาจากโครงการหมานะ
เออ แล้วมันก็ค่อยๆต่อยอดมาเรื่อยๆเนาะแปลว่าการทำสิ่งนี้ค่ะการที่เราได้ช่วยเหลือน้องๆที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา
ใช่ ครับ
หรือการทำโครงการนี้มันให้อะไรคุณปุยบ้างคะ
คือจริงๆเรารู้สึกว่าเราเป็นคน ให้ความรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าและสามารถแบบ พัฒนาสิ่งหนึ่งให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมได้จริง
อืมอืมอืม
เหมือนแบบสมมุติถ้าเราหาทำ marketing แสดงว่าเราหาแบบ competency ของเราได้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเนี้ยแหละเป็นคือแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็น competency ของเรา
ตอนต้นของการสัมภาษณ์ตอนที่แกถามว่าคุณปุยทำอะไรบ้างคุณปุยให้นิยามตัวเองว่าเราเป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นเห็นความงามใช่ไหมประโยคนี้
ครับ ใช่ใช่ครับ
กับน้องๆเกดว่าก็เป็นมุมนั้นนะ
ใช่
ที่เราทำให้น้องๆเขาก็เห็น มุมมองความงามของเขาในอีกแบบหนึ่ง
ใช่ แล้วความสามารถของเขาบางทีเขาต่อยอดแบบไปทำเป็นกลุ่มเต้นเกาหลีแล้วเป็นเปิดหมวก
เหมือนกัน โห
แล้วระดมทุนมาช่วยน้องๆที่แบบเขายังพูดไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยก็มีครับ
อืมสุดยอดเลย
บางคนเป็นนักดนตรีบางคนเป็นช่างแต่งหน้า beauty blogger อะไรเงี้ย
นึกไม่ถึงเนาะว่าจะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นได้อะ
ผมจากพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ก็จะนึกถึงเหมือนแบบเป็นพ่อแม่เขาไปอีกคนหนึ่ง ครับ
สำหรับคุณปุยวันนี้ดีที่สุดหน้าตาเป็นยังไงคะ
มันเป็นวันที่เราภูมิใจในตัวของเราเองแล้วก็มั่นใจในศักยภาพของเราเอง แล้วก็รู้สึกว่า เราพร้อมที่จะ ทำอะไรต่อไปเรื่อยๆจริงๆไม่จำต้องทำแบบเพื่อคนอื่นก็ได้แต่เรารู้สึกว่าพอใจกับตัวเองแล้วหรือยังอย่างเงี้ย
อืม
มันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบ จุดเล็กๆคือเป็นคนที่ไม่ได้อยากคิดใหญ่ว่าโห ฉันจะต้องเปลี่ยนกฎหมาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเปลี่ยนได้ยังไงวะ
อ่า อ่า อ่าฮะ
แต่บางทีมันเริ่มจากเรารู้สึกว่า สนุกอะทำอะไรเล็กๆอย่างตอนดาวน์ซินโดรมก็คือเริ่มมาจาก
อืม
จุดเล็กๆเลย
400ก็ไม่เล็กนะจ๊ะ
<laughs> สี่แล้วก็ แต่ว่าก็คือรู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าทำแล้วมันประสบความสำเร็จมันก็สะสมมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
อืม อาจจะเป็นเพราะว่าทำด้วยความสนุกและความ
ใช่ต้องสนุกก่อนเรารู้สึกว่าต้องสนุกก่อน
เนาะ เรารู้สึกว่า แล้วเราก็อยากให้คนอื่น ตามมาด้วยแหละ
ตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าให้หรือเปล่าวะอย่างเงี้ยตอนรู้สึก
<laughs> แต่เหมือนเราก็ได้เห็นคุณค่าหลายๆอย่างในสิ่งที่เราทำแล้วมันก็ทำให้ค่อยๆไปเรื่อยๆเนาะ
<laughs> แล้ว ใช่ ใช่ครับ
ถ้ามีเด็กคนหนึ่งเดินมาบอกพี่ปุยขอบทเรียนในชีวิตสำคัญที่สุดเลยนะขอแค่หนึ่งเรื่องพอหนึ่งบทเรียน
ไปใช้ชีวิต <laughs> ไปใช้ชีวิตแล้วดูว่าตัวเองชอบอะไร ครับ
วันนี้ที่ได้ฟังทั้งหมดอะค่ะจะเห็น
ครับ
คนหนึ่งที่เห็นความงามแล้วก็ ทำอะไรหลายอย่างมากถ้าดู CV เก็บว่ามันมีหลายไทเทลหลายบทบาทในนั้นช่างแต่งหน้าเจ้าของโครงการประธานโปรเจกต์ ผู้นำตืดๆโครงการเยอะมาก แต่เกดเห็นความ สนุกความสุขในนั้นแล้วก็มันเป็นตัวตนที่ เปลี่ยนสิ่งที่ทำนะแต่มีความเป็นตัวเองอยู่ในนั้นนะว่าเราเห็นความงามแล้วอยากให้คนอื่นเห็นความงามด้วย
ครับ ครับ
แล้วมันเป็นตัวตนที่สนุกกับการเติบโตการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วสุดท้ายก็ยิ่งเห็นคุณค่าตัวเองยิ่งยอมรับแล้วก็ยิ่งทำอะไร มากๆขึ้น
ครับ
นั่นคือภาพความงามของคุณปุยที่เกดเห็นวันนี้นะคะ
ครับ
มีอะไรเสริมไหม
จริงๆเห็นแบบพอเล่าประวัติตัวเองว่าทำอะไรมาบ้างแล้วทุกคนก็จะกลัวแล้วก็คือไม่กล้าคือไม่เคยเขียน CV เลยเพราะคนกลัวคนกลัว
<laughs> มันจะดูยิ่งใหญ่มากอะว่าแบบโหโครงการนั้น
คือมันจะดูแบบ ไม่กล้าจ้างทุกวันนี้ก็คือไม่บอกว่าตัวเองเป็นอะไรเพราะว่าคนจะไม่กล้าจ้าง แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเรามาจ้าง
นิยามหนึ่งบรรทัดค่ะในนามบัตร
มาจ้างฉันเถอะ <laughs> คือมาทำอะไรก็ได้ให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่อยากแบบ ต้องเหมือนเขารู้สึกไม่อายแล้วคือเขากล้าที่มาติดต่อเรารู้สึกว่า